การที่เราเองจะรู้อริยสัจสี่มันก็จะมีสิ่งเบื้องต้นมีปัญญาเบื้องต้นที่เราจะต้องทำความเข้าใจ คือเบื้องต้นเราเองจะต้องรู้จักอกุศลว่าอกุศล10ประการนั้นเป็นอย่างไร และรากเหง้าต้นเหตุของอกุศลที่เป็นเหตุปัจจัยทำให้เราเนี่ยไปกระทำอกุศลนั้นมันเกิดจากอะไรและให้รู้จักกุศลคือกุศลกรรมบท10ความดีที่เราทำทั้ง10ประการและให้รู้จักรากเหง้าของกุศล คือกุศลมูลว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรการที่เราเองสามารถเข้าใจเนี่ยมันจะเป็นปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นเราเข้าใจถูกมีปัญญาที่ถูกต้องตั้งแต่แรกอกุศลกรรมบท10นี้ก็จะแบ่งออกเป็นทางกายทางวาจาและทางใจทางกายก็จะมีอยู่3ประการก็จะเป็นกายทุจริตคือ1การกระทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วง คือไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นเอง 2การถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ 3การประพฤติผิดในกามทั้ง3ทางนี้เป็นอกุศล หรือเรียกว่ากายทุจริตเรากำหนดรู้ให้ได้ว่าเนี่ยเป็นการกระทำทางกายที่ไม่สะอาดนะเป็นการกระทำทางกายที่ไปเบียดเบียนผู้อื่นนะเบียดเบียนตัวเองนะคนที่กำหนดได้ว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้การประพฤติผิดในกามทั้งหลายว่าเป็นกายทุจริตนี่คือสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องเป็นความเห็นตรงส่วนในเรื่องของทางวาจาทางวาจานั้นก็จะเป็นวจีกรรมทุจริตก็จะมีอยู่4อย่าง 1. การพูดเท็จ 2. การพูดส่อเสียด 3. พูดคำหยาบ 4. พูดจาเพ้อเจ้อเหลวไหลอันนี้คือในเรื่องของวาจาไม่สะอาด เรากำหนดว่า4ประการนี้การพูดเท็จพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกกันการพูดคำหยาบการพูดเพ้อเจ้อนี้มันคือวาจาที่เป็นวาจาทุจริตเรากำหนดรู้แบบนี้เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นความเห็นชอบเป็นความเห็นตรงคือมีปัญญาที่เข้าใจถูกว่านี่คืออกุศล 3. ในเรื่องของมโนกรรมมโนกรรมเนี่ยเป็นอกุศลมีอยู่3ประการเป็นมโนกรรมทุจริตคือ 1. อภิชฌาคือความโลภเพ่งเล็งในอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น 2. พยาบาทหรือประทุษร้ายปองร้ายผู้อื่น 3. มีความเห็นผิดหรือที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิอย่างเช่นเราเชื่อว่าการให้ทานไม่มีผลการบูชาไม่มีผลคือไม่เชื่อว่ากรรมดีกรรมชั่วมีหรือไม่เชื่อผลของกรรมดีกรรมชั่วไม่เชื่อแม้มารดาบิดามีไม่เชื่อว่าโลกนี้มีโลกหน้ามีไม่เชื่อว่าโอปปาติกะมี ไม่เชื่อสมณพราหมณ์ปฏิบัติชอบมีไม่เชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแบบนี้เป็นมโนกรรมที่ไปในทางทุจริตเป็นความเห็นผิดการที่เรากำหนดรู้อย่างนี้เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นความเห็นชอบเป็นความเห็นที่ตรงมีปัญญาที่ถูกต้องแล้ว เรากำหนดว่าทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทุจริตนี้ทั้ง10ประการนี้เป็นอกุศลกรรมบท10เป็นทางมาแห่งอกุศลสัมมาทิฏฐิความเห็นตรงความเห็นชอบคือให้รู้จักอกุศลทั้ง10ประการนี้แหละว่าอกุศลทั้ง10ประการนี้เป็นอกุศลจริงๆนี่แหละเป็นผู้ที่มีปัญญาเป็นผู้ที่มีความเห็นตรงมีความเห็นชอบเราเข้าใจเรื่องอกุศลแล้วรู้จักอกุศลแล้วปัญญาก็จะเกิดละเห็นอกุศลอย่างนี้ได้เราต้องรู้ว่ารากเหง้าของมันให้เราเนี่ยไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยให้เราไปลักของเขาให้เราไปประพฤติผิดในกามให้เราไปพูดโกหกให้เราไปพูดหลอกลวงคนอื่นให้เราไปพูดส่อเสียดให้เราไปพูดคำหยาบให้เราไปพูดเพ้อเจ้อให้เรามีความโลภให้เราพยาบาทให้เรามีความเห็นผิดเนี่ยรากเหง้ามันเกิดจากอะไรก็คืออกุศลมูลก็คือ 1 โลภะความโลภอยากได้ก็เลยให้ไปประกอบอกุศล 2 ก็คือโทสะเกิดความโกรธโกรธแค้นขัดเคืองก็เป็นเหตุปัจจัยให้ประกอบอกุศล 3 โมหะความหลงก็เป็นเหตุปัจจัยให้ประกอบอกุศลการกำหนดรู้อกุศลมูลว่าโลภะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลงเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยทำให้ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเป็นเหตุปัจจัยให้พูดเท็จพูดโกหกพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเป็นเหตุปัจจัยทำให้มีความโลภอยากได้ของคนอื่นพยาบาทและมีความเห็นผิดการกำหนดอกุศลมูลโลภะโทสะโมหะว่าเป็นรากเหง้าของอกุศลเป็นการกระทำทางกายวาจาใจเพราะว่าเรามีความโลภความโกรธความหลงการกำหนดได้อย่างนี้เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องถ้าเราเองไม่เข้าใจว่าโลภโกรธหลงเนี่ยเป็นรากเหง้าของอกุศล เราก็จะไม่มีความเห็นตรงปัญญาเราไม่เกิดการไม่ถูกชำระไปเวลาปฏิบัติอย่างเช่นเราเจริญอานาปานสติเจริญสมาธิก็ตามมันทำไม่ได้เพราะว่าสิ่งอันเป็นเบื้องต้นไม่ถูกชำระไปเราพยายามจะทำสมาธิแต่ทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะสิ่งอันเป็นเบื้องต้นมันไม่ถูกชำระพระพุทธเจ้าจึงตรัสแล้วสิ่งอันเป็นเบื้องต้นของกุศลธรรมทั้งหลายคือการมีศีลที่บริบูรณ์การที่เราเองเนี่ยมีความเห็นที่ถูกตรงเพราะนั้นศีลเราเองทำความเห็นที่ยังไม่ถูกตรงยังไม่เข้าใจในเรื่องของศีลการที่จะไปปฏิบัติธรรมที่มันละเอียดกว่านี้มันยากเพราะว่าเบื้องต้นเราไม่ถูกชำระไปคือปัญญาในเบื้องต้นเรายังไม่เข้าใจเพราะนั้นเราจะพยายามไปเข้าใจในเรื่องของสมาธิในเรื่องของการปฏิบัติที่สูงกว่านี้มันก็ยากเพราะเบื้องต้นเรายังไม่รู้จักเราไม่รู้จักว่าเบื้องต้นของอกุศลคือความโลภความโกรธความหลงใช่ไหมเราก็ปฏิบัติด้วยความโลภความโกรธความหลงสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นเราเองต้องกำหนดให้ได้ว่ารากเหง้าของอกุศลคืออะไรก็คือโลภะโทสะโมหะทีนี้เมื่อเราเข้าใจในเรื่องของอกุศลแล้วเรามีปัญญารู้เห็นแล้วเรากำหนดได้แล้วว่าสิ่งที่เราไปกระทำผิดศีลอยู่ทุกวันนี้เพราะเรามีความโลภความโกรธความหลง ทีนี้ถ้าเราเองเริ่มปฏิบัติละไอ้ความโลภความโกรธความหลง เราไม่กระทำทางกายวาจาใจไปในทางที่เป็นอกุศล เราก็มาทำทางที่เป็นกุศล